กราบสวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมนะ ชาวรถถังทุกคนนะครับผมอันนี้ก็อยู่ในช่อง CommanderPanzer TH กันอีกแล้ว เช่นเคยนะครับผมนะก็หายไปหนึ่งอาทิตย์นะสำหรับการแบบว่า เทศกาลสงกรานต์นะครับผมก็อะไรนะได้พักผ่อนสักหน่อยเออแล้วก็ได้มาทำคลิปกันต่อสักทีเนาะเออบอกว่า เอ้ยตอนอัดนี่ก็อัดมาอาทิตย์แล้วนะแม่มันมันจะวันจันทร์แล้วนะแม่อาทิตย์นี้กะจะไม่ลงคลิปเลยยังไงฮะ จริงๆก็อยากทำอะไรหลายวันแล้วเหมือนกันแต่ผมไม่รู้ว่าจะทำคันไหนอ่ะ ผมก็ยังรู้สึก รถถังในซีรีส์ในรถถังในบัญชีผมยังมีอีกเยอะเอ้ยเขาเลยนะในดียังมีอีกเยอะเลยก็เอามารีวิวเลยแล้วกันพวกคันที่ยังเคยรีวิวแล้วก็อาจจะมารีวิวใหม่ก็ได้แบบอัปเดตหน่อยแล้วกันว่าเป็นไง งั้นเรามารีวิวรถถังทองอีกสักคันแล้วกัน เพราะผมเชื่อว่ารถถังสายวิจัยอ่ะถ้าไม่ใช่ระดับสิบอ่ะมันก็แค่เล่นผ่านๆอยู่แล้วแหละเราคงจะไม่ได้อะไรเยอะงั้นเรามาพูดถึงรถถังทองอีกคันนึงกันที่ผมว่าน่าจะอยู่ในเกมนี้มาอย่างยาวนานนะมันมีชื่อว่า AMX เอ็ม สี่ สี่สิบเก้า นั่นเองนะเนี่ยตรงนี้อยู่ตรงหน้าคุณเนี่ยแหละ ก็จะรีวิวในปีว่าในปี สองพันยี่สิบสาม มันยังจะเป็นรถที่แบบว่าน่า น่าเอาเอาแบบทองไปถลุงมามามาเล่นอยู่หรือไม่ แต่ผมบอกเลยว่าคันนี้ผมได้ฟรีมานะ <laughs> เพราะว่าผมเป็นผู้เล่นเก่าไงเขามีให้เลือกรถถังฟรีผมก็เลือกคันนี้มาเอาเป็นว่ามาดูกันดีกว่าว่าคันนี้ยังคุ้มค่าที่จะแบบว่าสอยมาใช้อยู่หรือไม่มาดู status กันแล้วกันเนาะ แต่ถ้าให้พูดแบบสรุปแบบว่าแบบดูดูคลิปนี้แบบไม่นานแล้วเราปิดทิ้งได้เลยผมว่าจากเท่าที่ผมเล่นมานะ เอาคันอื่นเถอะพูดตามจริง สำหรับผมแล้วอ่ะ สำหรับผมแล้วอ่ะ มีมีคนพูดถึงเอ่อคลิปที่แล้วด้วยที่เป็นเรื่อง tier list เรื่อง ไอ สาม Defender ใช่ไหมที่แบบว่าเป็นรถ ตก meta ใช่ไหมสำหรับผมมัน มันไม่ได้มันไม่ได้ขนาดนั้นอ่ะเออเกมนี้มันใช้ tier list แบบอ้างอะไรโดยตรงไม่ได้อะเพราะว่าเกมนี้มันหลังๆมันเล่นเขาเล่นกันไม่เหมือนเดิมอ่ะเออมันไม่ได้แบบว่า มันไม่ได้แบบเล่นกันแบบว่าอะไรขนาดนั้นอยู่แล้วอ่ะคือผู้เล่นเรามันไม่ได้ตึงกันเหมือนเหมือนเหมือนแต่ก่อนแล้วผู้เล่นแบบเกมเนี้ยมันเลยแต่ผู้เล่นมั่วๆนะเออก็แบบว่า ก็คือแบบ หลังๆนี่คือวัดกันว่าใครเป็นทีมกว่าก็ชนะเราเอาจริงโอ้มันรถถังมันเป็นปัจจัยที่ค่อนข้างจะสำคัญน้อยลงมากว่าแต่ก่อนแล้วล่ะอ่ะเราข้ามเรื่องนั้นดีกว่าแต่สำหรับผมแล้วนะผมอะชอบผมรู้สึกว่า ไอ สาม Defender ดีกว่าคันนี้นะคันนี้ผมสำหรับผมแล้วอะถ้าพูดแบบสรุปนะข้ามได้คันนี้สำหรับผมนะข้ามเลยใครจะอยากเล่นรถถังหนักนะแบบว่าเพื่อเอามาแบบว่าเป็นเมนรถถังหนักนะเออแบบรถถังระดับแปดที่บอกเป็นรถถังทองเนี้ยผมว่าข้ามคันนี้ไปดีกว่า แต่ สำหรับแต่ว่าถ้าวันนี้จะรีวิวละเอียดนะอ่ะเราจะมาดูกันว่า status มันเป็นยังไงบ้างเออดูดีกว่าเอาแบบละเอียดนี่ว่าทำไมมัน มันดูไม่ค่อยน่าเปิดนะในปีสองพันยี่สิบสามนะเรามาดู status กันนะก็แน่นอนเป็นรถถังถังหนักนะระดับแปด ของฝรั่งเศสนะครับผมนะก็หนา หนึ่งพันแปดร้อย หน่วยความทนทานก็ทั่วไปนะครับผมอันนี้ถ้าใส่เพิ่มเลือดก็จะเพิ่มอีกนิดหน่อยนะแต่อันนี้เราจะพูดแบบว่า status ที่ ไม่พยายามไปอ้างอิงตรงนี้แล้วกันเนาะเดี๋ยวผมถอดไอ้นี่ก่อนเออ ส่วนในอันนี้ผมว่าใครๆก็ใส่นะผมจะนับแล้วกันจริงๆผมว่าผมนับพวกอุปกรณ์รวมไปด้วยเลยแล้วกันเนาะ โอเค ความต้านทาน หนึ่งพันแปดร้อย หน่วยนะก็ตัวถัง หนึ่งหนาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ห้าห้าและสี่สิบนะครับผมนะอันนี้คือบ่งบอกว่าอะไรบ่งบอกว่ามันเป็นรถถังหนักที่หนาแต่ด้านหน้านะป้อมปืนก็เช่นกันป้อมปืนหนาสองร้อยห้าสิบด้านข้างหนึ่งร้อยยี่สิบและด้านหลังหกสิบนะครับผมนะก็เป็นการบ่งบอกว่ามันหนาแต่ด้านหน้านะ นั่นแหละ แต่ นั่นนั่นเป็นข้อเสียหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันอีกทีนะอ่ะเราพูดต่อแล้วกันระยะมองเห็นสองร้อยเจ็ด เอ็น นะนี่คือบวกระยะมองมาแล้วนะก็แน่นอนว่าผมว่าระยะมองไม่ใช่อะไรสำคัญสำหรับรถถังหนักนะ ขนาดนั้น อ่ะเราข้ามไปเลยกันอ่ะเรามาดูปืนแล้วกันเนาะปืนก็จะเป็นปืนขนาดหนึ่งร้อยมิลลิเมตรนะครับผมนะก็ damage เฉลี่ยก็อยู่ที่ สองพันสามร้อยยี่สิบห้า หน่วยต่อนาทีซึ่งผมว่ามันค่อนข้างจะเยอะนะสำหรับผมถือว่าโอเคนะ damage กำลังดีเลยถ้าได้ยิงกันต่อเนื่อง ระยะเวลาบรรจุแปด แปดวินาทีต่อหนึ่งนัดก็ถือว่า ดีผมว่าผมว่าดีอยู่เป็นรถถังที่เขาจะทำ damage ได้โอเคนะ damage เฉลี่ยนะ เรามาดูการเจาะเกราะโดยเฉลี่ยสองร้อยสามสิบสอง สองร้อยสามและ ระเบิดแรงสูงห้าสิบนะครับผมนะ ก็แน่นอนว่ากระสุนพิเศษของคันนี้จะเป็นเจาะเกราะผสมแข็ง หรือว่า Apcr นั่นเองนะ กระสุนทั่วไปก็จะเป็น เอ พี หรือเจาะเกราะนะก็ผมว่ามันก็ แอบรู้สึกว่าน้อยกว่ามาตรฐานหน่อยปะในสองร้อยสามเนี่ยเฉลี่ยนะ เออ เรามาดูกระแสเฉลี่ยก็สามร้อยสิบที่เจาะเกราะสอง ร้อยหกสิบที่เจาะเกราะผสมแบบแข็งและสามร้อยสิบที่ระเบิดแรงสูงก็ ผมว่ามันเป็น damage เฉลี่ยของปืนร้อยมิลลิเมตรอยู่แล้วก็โอเคนะระยะเวลาเล็ง สี่จุดสาม วิ ก็ถือว่าผมว่าเล็งนานอยู่นะเออแอบเล็งนานนิดนึงแต่เป็นรถถังหนักไงมันก็อาจจะเข้าใจได้การกระจายกระสุนอยู่ที่ ศูนย์จุด สามสามห้า ผมว่าไม่แย่ เออโอเคเลยแหละ อาจจะไม่ได้แม่นเท่าพวกเอ่อลูวี่นะเนี่ยถ้าถ้าเทียบกับ ปืนที่แบบขนาดคล้ายๆกันอย่างร้อยมิลลิเมตรเนี่ยอันนี้ร้อยเท่าไหร่วะ ไม่แน่ใจเรื่องขนาดปืนอันนี้ สิบจุดห้า นะ เนี่ยถ้าลูวี่จะแม่นกว่าไหมเนี่ยปืนแบบ status ใกล้เคียงกันอันนี้อาจจะเจาะเยอะกว่านะ เพราะด้วยความเป็นปืนระดับเก้านะแต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นเห็นไหมก็จะ damage พอๆกันแต่ข้อดีคือมันแม่นกว่าอันนี้ด้วยความที่เป็นปืนระดับที่ดีกว่าด้วยแหละมั้งถ้าเทียบกับปืนที่แบบรถถังหนักแบบยิงคล้ายๆกันนะนะ ก็ถือว่าเป็นปืนที่ ไม่ไม่ได้ไม่แม่นมากแต่ก็ถือว่าไม่ไม่ห่วยเออไม่ห่วยมุมการหันปืนหันขึ้นยี่สิบหันลงสิบ ก็ถือว่าเยอะนะรถถังที่มุมกดสิบถือว่าเป็นรถถังที่ใช้ได้ดี นะมาดูความเร็วกันบ้างนะความเร็วสูงสุดอยู่ที่สี่สิบกิโลเมตรต่อชั่วโมงในด้านหน้าถอยหลังสิบห้า ความเร็วเฉลี่ยสามสิบเอ็ดกิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็ถือว่าจริงๆก็เป็นเลขที่ดูโอเคนะแต่ถ้าเราดูน้ำหนักเนี่ยเจ็ดสิบตันเนี่ยเยอะนะสำหรับผมนะเป็นรถถังที่เขาจะตัวใหญ่ไงเออด้วยความมันตัวใหญ่มันก็จะหนักหน่อยเวลาเล่นนะ ส่วนนี้ก็ หันป้อมหันตัวก็สามสิบสาม สามสิบสี่ก็ เฉยๆนะผมว่านะ ไม่ได้เร็วอะไรขนาดนั้นนะกำลังเครื่องยนต์หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบนะก็ต้อง เนี่ยด้วยความที่เป็นเครื่องยนต์ระดับเก้าก็จะช่วยผ่อนเพลาตรงนี้ได้บ้างเพราะว่าด้วยความที่มันตัวใหญ่มันก็ต้องมีเครื่องยนต์ดีนิดนึง แต่ผมว่าสำหรับผมมันก็ถือว่า ไม่ได้คล่องตัวอะไรขนาดนะตอนเล่นจริงอ่ะเดี๋ยวผมพาไปดู เอตาเดคร่าวๆเลยแล้วกัน พูดนานไม่ได้ดูเวลาเลยอ่ะตรงนี้ก็ นี่ตัวถังหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าคือตรงนี้นะครับผมนะซึ่งเกาะมีความลาดเอียงที่ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ก็ เวลาหนาจริงๆหนาแค่สองร้อยยี่สิบสี่จริงๆมันไม่ใช่ถังหนักที่หนาเลยมากด้วยความที่มันมันหนักแค่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้าเป็นเบสแล้วบอกว่าด้วยความโค้งของเกาะที่ไม่ค่อยเยอะเนี่ยอย่างเวลาหนาจริงๆเลยหนาไม่เยอะไงด้านข้างนี่ก็แค่แอบดีกว่านิดนึงตรงที่ว่ามัน มีองศาที่ดีกว่ามันเลยแบบเวลายิงจริงก็จะสามร้อยสี่สิบสี่เพจล่างหนา หนึ่งร้อยเก้าสิบนะอันนี้บวกความโค้งไปแล้วก็ไม่ถือว่าหนามากนะ แต่เกราะป้อมปืนที่เป็น signature นะสองร้อยห้าสิบไม่มีความโค้งเยอะมากเช่นกันดังนั้นจริงๆมันเลยหนาแค่สองร้อยเจ็ดสิบเอ็ดนะ แต่สำหรับผมมันก็พอสำหรับการสู้ระดับแปดนะ ส่วนนี้ก็หนึ่งร้อยยี่สิบแต่ด้วยความที่มันมีความโค้งนะด้านบนนี่เช่นกันโอ้นี่คือจุดอ่อนใหญ่ของรถถังคันนี้เลยสิวมันค่อนข้างจะใหญ่มากแล้วบางมาเฉียบเลยเดียว อันนี้คือผู้ยังคือถ้าโดนหัวหัวแตกแน่นอนนะ อ่ะเรามาดูด้านข้างมันดีกว่าก็ไม่ต้องพูดถึงเลยมันกระดาษมากเลยครับนี่เป็นรถถังหนักที่ค่อนข้างจะกระดาษกระดาษ กระดาษมากเลยเนี่ยเนี่ยถ้ามุมกดลบสิบก็จะดีนะเดี๋ยวเราพาไปดูนี่แล้วกันเอาแบบเร็วๆเลยเพราะว่าเราคงจะไม่พูดอะไรเยอะกับตรงนี้ ผมจะเอาปืนไทเกอร์แล้วกัน เราจะเจอพวกระดับแปดที่เป็นรถถังหนักกันอยู่แล้ว นี่แล้วกัน อ่ะถ้าถ้าสมมุติเราสู้ในพื้นที่ราบจะเห็นเลยว่าปืนเกาะคันนี้มันไม่ค่อยจะมีประโยชน์เท่าไหร่เห็นไหมว่ามันแบบว่าจะเจาะได้ค่อนข้างจะง่ายเห็นไหม ง่ายเลย คือมันมันเลยไม่ใช่ถังที่ดีขนาดเวลาจะสู้กันตรงๆอ่ะนี่ขนาดเอียงยังยังแบบว่า เนี่ยมันคือมันจริงๆมันเอียงก็ช่วยได้บ้างแต่เห็นไหมตรงเนี้ยมันก็กลายเป็นจุดที่ยิงง่ายแทน แล้วก็จริงๆคันนี้ก็ไม่ใช่คันที่แบบว่าเนี่ยดูสิด้วยความที่มันไม่ได้โค้งเยอะมันก็ยิงได้ง่ายถึงแม้จะเป็นลูก เอ พี แล้วถึงแม้จะพยายามเอียงให้แค่ไหนอะถ้าอีกฝั่งใช้กระสุนพิเศษช่วย ก็จะไม่ช่วยอะไรเท่าไหร่สักตรงนี้นะส่วนกรอบป้อมปืนผมว่าจริงๆการป้องกันโดยรวมมันโอเคนะ ถ้าไม่ติดว่ามันมีสิวข้างบนเนี่ย ก็เลยไม่ใช่รถถังที่ดีอะไรมากไงแบบมันแบบ มันมีทั้งจุดแข็งจุดอ่อนเนี่ยแต่บอกว่าจุดแข็งมันชัดเจนเกินไปจุดอ่อนมันก็เลยชัดเจนเช่นกันไงเพราะว่าด้วยความที่มันเห็นไหมเกาะมันโค้งไม่เยอะไง เออมันแล้วมันทำมุมเยอะไม่ได้ด้วยนะด้วยความที่เกาะข้างมันบางมันก็จะเป็นจุดอ่อนใหญ่เหมือนกันประมาณนึงนะอันที่แค่ไปแค่นี้ก็พอนะก็รู้แล้วรู้แล้วว่ามัน ไม่ได้แก้ยากขนาดนั้น นะ อ่าคิดสภาพ Panther สองเนี่ย Panther สองมันเหมือนจะยิงไม่เข้าใช่ไหมมันกด Apcr ใส่เห็นไหม คือมันเป็นรถถังหนักที่เขาจะโดนแก้ง่ายด้วยกระสุนพิเศษอ่ะหมายว่าด้วยความที่มันเกาะมันแบบทื่อๆเลยอ่ะเกาะมันแบบแบบ วางแบบทื่อๆอ่ะถ้าโดนยัดด้วยลูกทองนี่ผมบอกเลยว่ามันก็ไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่สำหรับความหนาเกาะเท่านี้นะ อันนี้เราพูดแค่ถึงระดับแปดนะถ้าระดับเก้านี่คือพุนแน่นอนผมบอกเลย เออเห็นไหมแล้วเกราะป้อมปืนมันเหมือนจะป้องกันดีแต่ด้วยความที่จุดอ่อนมันค่อนจะใหญ่นะเนี่ย จุดแข็งจุดอ่อนใหญ่ไงมันก็เลยทำให้ถูกยิงง่ายนะ ก็เลยแบบว่าไม่ค่อยดีขนาดนั้นนะเวลาใช้จริงนะ เดี๋ยวผมขอเปิดดูนี้แป๊บนึงนะ โอเคในกรอบเก้าทีอ่ะเดี๋ยวเราเข้าเกมก่อนละกันเนาะ เข้าเกมอ่ะเดี๋ยวผมจะพาไปดู replay ที่ผมได้อัดไว้ละกันเนาะ ผมจะเอารอบนี้ผมผมจะเอาตาที่แพ้ให้ดูด้วยละกันเนาะเพราะว่า เพราะว่าไม่ไม่รู้ว่าจะอ่า เขาเรียกว่านะคือตอนผมอัดอ่ะ อัดย้อนหลังมาเขาเลยนะ บอกตรงว่าหา ถ้าหา footage ที่ดีๆมามาพูดยากอยู่เพราะว่าแพ้เยอะมากพูดตามตรง เกมนี้มันเจอผู้เล่นดีๆยากอ่ะ กดคนเดียวโอ้ระทมเหลือเกินอ่ะโอ้แพ้โอ้แพ้ คือกว่าจะได้คลิปไอ้สามคลิปมาเนี่ยผมแพ้ไม่รู้กี่ตา นั่งซึมเลยอ่ะโอ้แพ้แล้วก็ลบแพ้แล้วก็ลบแพ้แล้วก็ลบ แต่ผมบอกเลยนะว่าภาพแบบนี้ไม่ชัดเท่าไหร่ตอนอัดเอ่อ อัดอันนี้นะเดี๋ยวผมจะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมผมว่าคลิปหลังจากคลิปนี้ผมจะเล่นจะเล่นแบบว่าเล่น World of Tanks ในแบบว่ากราฟิก high แล้วเพราะผมเชื่อว่าคนดูอยากดูภาพที่ชัดกว่านี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะไปอันนี้ผมตั้งตัวตัวตัวอัดใหม่ด้วยให้มันชัดกว่าเดิมหน่อยแต่ด้วยความที่ตัวตัวมัน ผมมันก็ได้ชัดขึ้นประมาณนึงแล้วนะแต่เนี่ยผมไม่ได้เอามันชัดขึ้นขนาดไหนเดี๋ยวเดี๋ยวจะลองปรับเรื่อยๆกันผมก็อยากให้คนดูดูได้ชัดที่สุดไง อ่ะ อันนี้ก็คือแบบเนี่ยถ้าเป็นเนินพวกนี้ผมว่าคันนี้มันเล่นได้นะ แต่แต่อันนี้รู้สึกว่าตอนที่ผมตัดสินใจผมจะไม่เล่นเนินนี้ต่อแล้วรู้สึกว่าอ้อมดีกว่าอะไรอย่างนี้ อันนี้จะให้ดูว่ามันหันช้าไหมเนี่ยมันไม่ค่อยเร็วนะดูดูความออกตัวไหม มันก็ไม่ได้เร็วมากนะ เออ มันเหมือนจะเร็วนะเนี่ยแต่แบบ คืออันนี้มันเป็นเนินต่ำๆนะนี่คือดูแล้วนี่แค่เนินต่ำๆนะมันยังวิ่งช้าเลยอ่ะเออมันไม่ได้คล่องตัวอะไรมากนะคือมันดูเหมือนจะคล่องตัวมากแต่ถ้าเจอเนินอ่ะเนี่ยสมมติว่าถ้าเป็นที่ราบเนี่ยมันจะเร็วขึ้นแหละ อ่ะมาดูปืนกัน เนี่ยปืนสำหรับผมมันถือว่า เขาเรียกหวังหวังผลได้ปืน damage ดีใช้งานจริงคือยิงได้สามร้อยตลอดนะ ก็คือแบบได้สามร้อยเขาจะบ่อยเห็นไหม สามร้อยสี่สิบอะไรเงี้ยคือได้ได้จะไปเฉลี่ยบ่อย มันก็จะดี เออแต่ก็ไม่ได้แม่นเท่าลูวี่นะ เนี่ยเนี่ยประเด็นคือยิงอ่ะถ้ายิงรถถังหนักก่อนที่หนักมันนี้ก็จะเหลือสองร้อยเจ็ดสิบห้าก็จะประมาณนี้ มาดูมันมันก็ไม่ได้คล่องตัวอะไรขนาดนั้นนะ มันอาจจะดีกว่าลูมันอาจจะคล่องตัวลูวี่หน่อยแต่ว่าผมว่ามันเกาะมันทื่อเกินไปหน่อยอ่ะเออ มันเหมือนรถถังหนักที่วิ่งเร็วเฉยๆอ่ะ คือผมรู้สึกว่ามันเป็นไทยที่คล้ายๆรถถังกลางเปล่าวะคันเนี้ย นี่ยิงแตกอันนี้ก็ลาดเขาครับนี่ลาดเขา ดูดิมันมันมันดูเหมือนจะไวนะไม่รู้สิ เกาะมันเลยก็มันเลยเกาะมันเลยไม่ค่อยสุดเท่าไหร่มั้ง คือผมถ้าเทียบกับรถถังกลางอ่ะผมว่าคันนี้มันแทงไม่ไม่ดีเท่าคันอื่นอ่ะ มันอาจจะได้ความคล่องตัวมาไง โหมันแค่นั้นว่ะเออ ผมรู้สึกว่าถังรถถังหนักมันต้องบอกว่ามีคุณสมบัติแทงที่ดีกว่าเอออันนี้มันเหมือนแบบกึ่งๆอ่ะ ตอนนี้อะไรนี่มันจะฟักอะไร เฮ้อคุณก็อย่าไปตายสิครับนี่ อันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วอันนี้คือแบบว่าเรายิง อันนี้ก็ให้ดูคร่าวๆว่า เหมือนให้ตัดสินใจทีว่า ว่าคุณถูกใจไหมเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนี่คือแบบคือถ้าผมไม่เอียงอะไรเลยอ่ะมันยิงมันถูกยิงง่ายมากคุณไม่เห็นไหมว่า เค วี ห้า เนี่ย ผมไม่รู้เขากดกระสุนทองว่ะไอ้เนี่ยถ้ารถถังกลางเนี่ยพอเด้งได้อยู่ ก็พอเด้งได้อยู่ แต่นั้นไม่เป็นระดับเจ็ดอ่ะเออมันเป็นระดับเจ็ดมันอาจจะแบบยิงยากหน่อยเออเนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นแบบรถแบบระดับเจ็ดที่ว่ารถถังกลางบางทีเจาะมันอาจจะไม่เยอะไงมันอาจจะยิงเรายาก แต่ถ้าเป็นรถถังหนักด้วยกันอ่ะผมว่ามันมันเทรดไม่ดีเท่าไหร่มันไม่เหมือน ผมรู้สึกว่ามันสู้กับรถถังกลางได้อยู่รถถังหนักด้วยกันอ่ะ อันนี้ก็ไม่ค่อยมีอะไรนะเดี๋ยวจะให้ดูอันนี้ซะมากกว่าอันนี้เหมือนให้ดูคร่าวๆว่า เป็นยังไง เนี่ยกันสี่ร้อย เดี๋ยวให้ดูตานี้ตานี้ตามตาที่แพ้ <coughs> ให้ดูคร่าวๆ แต่ส่วนตัวผมรู้สึกว่ารถมันไม่ได้ดีเท่าไหร่อ่ะ แต่เข้าใจแหละมันเป็นรถเก่าแล้วถ้าคือคือถ้าคุณมีกำลังทรัพย์ที่จะซื้อรถถังทองนะ รถถังทองในสมัยนี้ได้อ่ะคุณไปซื้อพวกรถถังทอง พวก อะไรชิโกสโลวาเกียดีกว่าไหมเออพวกรถถังแบบรถถังหนักระดับแปดฝั่งนั้นอ่ะเออพวกรถสวาสโลวาเกียมันจะดีกว่าผมว่านะแต่ผมจำชื่อรุ่นไม่ได้อ่ะแต่ว่าพวกนั้นจะดีกว่าผมรู้สึกว่า วี เค ร้อยดีกว่าด้วยถ้าเทียบเรื่องการที่มันจะเอามาแทงกระสุนนะเพราะว่าไอ้คันนี้มันเป็นความคล่องตัว เป็นรถถังหนักที่คล่องตัวไงแต่ ผมรู้สึกว่าไอ้ความคล่องตัวแบบเนี้ยผมไปเอา เอ สาม ดีกว่าไหม ผมรู้สึกว่า เอ สาม Defender ดีกว่าคันนี้นะ เพราะผมรู้สึกว่ามัน ผมไอ้นั่นมันเบากว่าด้วยแหละเออมันเลยแบบว่า ยืดหยุ่นกว่า แล้วมันยิงแรงกว่าไงแล้วมันยิง auto load อันนี้มันยิงแบบว่าไม่ได้ยิงแรงมากเน้นเคาะเรื่อยๆแต่ประเด็นคือมันมันการกระสุนไม่ค่อยได้หรอกถ้าเล่นกันตามจริง พอเล่นตามจริงแล้วสู้ไทเกอร์ลำบากอยู่นะไทเกอร์ยิงเราง่ายในขณะที่เรายิงเขายากประมาณนึงเดี๋ยวจะให้ดูว่าตรงนี้มันยิงยากยังไง เออ มันมันยิงยากนะ ไอ้ใจตัวข้าวตานี้เป็นตารู้สึกจะเป็นตาที่แพ้นะแต่ก็จะเอาให้ดูเนี่ยรู้สึกว่าได้ยิงเยอะเออได้ยิงเยอะเฉยเนี่ย อันนี้ผมไม่มีเวลายิงเยอะไงเพราะผมคิดว่าจะโดนสวน แต่ถ้าให้แบบว่า พูดเลยว่า มันก็ไม่ใช่รถที่จะดีอะไรขนาดนั้นนะเออ ไม่ใช่รถที่แย่นะไม่ใช่รถที่แย่แต่ผมว่าในปีสองพันยี่สิบสามแล้วมันมีรถถังทองที่ดีกว่านี้เยอะอะในการจับจ่ายใช้สอยอะพวกรถถังหนักอะ คุณไปหารถที่มันโกงกว่านี้ได้นะเอออะไรอย่างนี้ อันนี้พี่ฝั่งตรงข้ามมี Easy Route นะแต่ตาที่ผมแพ้นะผมก็งงกับทีมเนี่ยอ่านี่ชิเมล่าอะไรเงี้ย อ่านี่เพื่อนตายอันนี้อันนี้ผมไม่ได้ตั้งใจ <laughs> เห็นไหม เห็นไหม เนี่ยจริงๆไทเกอร์ไทเกอร์ก็ยิงผมยากอยู่นะ แต่อย่างว่าแหละมันพยายามยิงสิวบนหัวผมมากกว่า แต่นี่คือเขาเล็งหัวผมนะถ้าเขาเล็งตัวถังผมอะเขาจะยิงผมง่ายมากเพราะว่าตัวถังผมสู้ไทเกอร์ไม่ได้ อันนี้ผมเป็นจุดที่ผมเลือกว่าจะไปทางไหน นั่นแหละนะ <coughs> อันนี้ผมก็ตัดสินใจที่จะไปทางนั้น จริงๆถ้าไอไอระบบอัดไอแบบดู replay ย้อนหลังจริงๆผมอยากให้มันแบบปิดไอแถบแถบพวกนี้ได้ด้วยแถบด้านล่างเนี่ยไม่ใช่แค่แถบ B นะไอ B ก็ปิดได้แหละจริงๆผมเปิดให้เห็นดีกว่า นี่ยิงแล้ว นี่ เห็นไหมถ้าถ้าสู้กับ เอ เอส บี นี่คือเขายิงเข้าเราแน่นอนปืนเขาเจาะดีไงตัวถังเรามัน คือแบบ คือถ้าขนาดยิงเข้าก็คือยิงเข้าอย่างง่ายเลยเพราะตัวถังเราจะบอกว่าโอกาสเด้งน้อยอ่ะ ไอ้แม้ damage เฉลี่ยดีอยู่นะคันเนี้ย แต่ผมว่าถ้าจะเล่นถ้าจะเอาแบบว่ารถถังหนักที่แบบว่า damage damage เฉลี่ยดีแทงได้ด้วยผมว่าเล่นลูวี่ดีกว่า ใช่ผมว่าลูวี่ดีกว่า คันนี้มันไม่ดีเท่าอ่ะ อ่ะเนี่ยเห็นไหมมันก็ยังพอเด้งได้นะแต่ผมไม่แน่ใจว่าชิเมล่ามันรีบยิงด้วยหรือมันไม่ใช่ลูกทองว่ะคือถ้าเป็นลูกธรรมดามันพอเด้งได้นะ แต่ถ้าอีกฝั่งอ่ะคิดจะกดลูกทองเมื่อไหร่คือผมบอกเลยว่าหน้า ด้านหน้าเราอะรับอะไรไม่ได้เลย อ่าตายแล้วจริงๆช็อตนี้ผมนึกว่าจะมีหวังอยู่ไม่หรอกครับไอเนี่ยเนี่ย ถ้าเทียบกับ ไอ บี เค หนึ่งร้อยหกสิบแปด จุดศูนย์หนึ่ง ที เนี่ยอันนี้เป็นรถถังทองเหมือนกันเนี่ย ถ้าสมมติถ้าเอาเอาคุณสมบัติเรื่องการแบบแทงศัตรูอะผมชอบคันนี้มากกว่า เอ๊ะคันนี้มันรถถังทองว่ะผมไม่แน่ใจว่ะ มันจะมีรุ่นคล้ายๆอยู่อะที่แบบรถถังทองใช่คันนี้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะถ้าถ้าถ้า ถ้าคันนี้เป็นรถทองก็นั่นแหละผมบอก เนี่ยมันพอเด้งได้นะมันไม่ใช่รถที่แย่นะ เพียงแต่ว่าจุดแข็งมันชัดเจนที่ว่าหนาด้านหน้าจุดอ่อนมันชัดเจนเหมือนกันว่าบางด้านหน้าเหมือนกันก็คือแบบ อีกฝั่งมันไม่ต้องมันไม่ต้องพยายามวนขนาดนั้นก็ได้อะมันไม่ต้องพยายามวน มันแค่กดลูกทองอ่ะแค่แบบ switch premium ammo อ่ะแล้วยิงยัดหน้าเลยอ่ะเราก็จะแตกได้อย่างง่ายดาย ผมรู้สึกว่ามันทื่อๆไปหน่อยอ่ะสำหรับรถถังหนักฝรั่งเศส แต่อาจจะพอเข้าใจได้มันเพราะรถถังฝรั่งเศสมันเป็นแบบนี้ไง ผมรู้สึกว่าฝรั่งเศสอ่ะไปเอาดีเรื่องรถถังกลางดีกว่า ผมรู้สึกว่ารถถังหนักมันมันแบบ มันไปไม่สุดอ่ะอ่ะเนี่ยเดี๋ยวให้ดูนี่นะโอ้โห ไอ้นี่กดลูกทองแน่นอนบอกเลยเพราะลูกธรรมดามันยิงไม่เข้านะ โดนจับเจ็บๆเห็นไหมเห็นไหมดูดิโอ้โหลำบากมากเลยอ่ะยิงยิงไหนดีครับนี่เอาหัวหน่อย เห็นแล้วทุกวันที่มันตัวใหญ่ ทุกวันที่มันตัวใหญ่เห็นไหมว่าผมอะเล่นลำบากลำบาก อ่าเห็นไหมอันนี้เขารีบยิงนะเขารีบยิงหัวเรา จี พี เค เขาไม่ได้เล่นโง่นะเขาเล่นดีอยู่นะ ไอช็อตนี้เป็นช็อตที่ผมบอกว่าผมไม่คิดว่าจะโดนนะ แต่ด้วยความมันตัวใหญ่ด้วยแหละเออคันนี้มันแบบ ตัวใหญ่แล้วมันข้างมันบางมากผมบอกเลยว่ามันหนาแต่ด้านหน้าจริงเวลาโดนยิงแบบ เข้าตีนนะขาด้านข้างนี่คือแบบโอกาสเด้งน้อยน้อย เห็นไหม วี เค เขาไม่ได้โง่นะจริงเขาเล่นเป็นนะ ผมก็ไม่รู้จะเล่นยังไงเหมือนกันคือจริงๆอะตอนแรกก็ผมก็คิดว่าเขาเขาไม่ค่อยฉลาดแต่ดูไปดูมาเขาฉลาดนะเห็นไหมเล่นจริงๆจังหวะเนี้ยเห็นไหม ผมนึกว่าจะไม่โดนผมไม่แน่ใจว่าเขายิงตรงไหนแต่ผมผมว่าเขาอาจจะยิงแบบตัวถังด้านล่างนะ ตอนแรกผมนึกว่ายิงเข้าซอกล้อ แต่รถมัน รถมันก็บอกว่า damage โอเคนะ จริงๆเอ๋มัน damage สามพันเลยไหมถ้าได้ยิงอ่ะก็เมื่อกี้ไอ้ตามก็ได้ยิงมาสามพันเนี่ย แต่มันก็แบบแพ้หน่อยไงเออ ฝั่งก็ยิงไปพันเจ็ดนี่หว่าเนี่ยคือ รถมันก็ไม่ได้แย่นะสำหรับผมอะรถมันไม่ได้แย่แต่แค่แบบว่าถ้าเทียบกับคันอื่นอะถ้าแบบ ด้วยด้วยมันเป็นรถถังหนักราเป็ดอะเราต้องแบบเสียทองให้มันหลายหลายก้อนใช่ไหมแล้วคุณจะซื้ออะ มันมี choice ที่ดีกว่าเยอะผมสำหรับผมว่า Action X นี่เป็นคันหนึ่งที่น่า น่าเอาทองเอาหน้าเอาทองโปะซื้ออะมากกว่านะ ถ้าแบบจะเอาเหยียบยิงเบาๆนะไอ้นี่มันเบากว่าเยอะไงแต่มันยิงได้บ่อยไงแล้วแบบมันเล่นเนินได้แบบป้อมมันแข็งแกร่งตัวถังมันก็ไม่ได้หนานะแต่แบบมันเล่นเนินแล้วมันแข็งแกร่งมากไงมันแบบมันชัดเจนไงไอ้คันนี้มันไม่ได้แบบว่ามันกดสิบมันเล่นเนินได้แต่มันก็ไม่ใช่ว่าเล่นได้ดีขนาดนั้นไงเพราะด้วยความที่มันตัวใหญ่มาก หัวก็ใหญ่เขาสามารถยิงสวนคุณได้ไม่ได้ดีในขนาดนั้นสำหรับผมนะ เนี่ยจริงๆมันมี choice ที่ดีกว่าเยอะสำหรับผมนะ เอ็ม หก หรอ สำหรับผมผมว่า เอ็ม หก ดีกว่า choice สำหรับผมนะแต่มันเป็นรถถังประเภทเดียวกันเลยไอ้จริงๆอ่ะผมไม่ต้องรีวิว เอ็ม หก ก็ได้ไอ้คันเนี้ยกับคันไอ้คันเนี้ยแม่งแบบเดียวกันเลย มันมันคือแบบมันคือการออกแบบรถถังแบบเดียวกันเลยเห็นไหมตัวถังแบบอย่างนี้ เนี่ยป้อมปืนอย่างนี้เห็นไหมจุดอ่อนแบบไหน จุดหนาจุดอ่อนจุดแข็งตรงไหนจุดอ่อนอยู่งั้นแหละเนี่ยเห็นไหม ไอ้นี่อาจจะต่างเลยตรงหัวมันโดนยิงได้ง่ายกว่าแต่อันนี้ก็แลกกับการที่ปืนยิงแรงกว่าเพราะมันติดปืนร้อยยี่สิบนะ เห็นไหมเนี่ยไอ้สองไอ้คันนี้มันเป็นแบบ type เดียวกันเลยคือแบบ คือแบบถ้าอีกฝั่งยิงไม่เข้าก็คือไม่เข้าเลยอ่ะแต่ถ้าอีกฝั่งยิงเข้าก็คือแบบโอ้ยิงอย่างง่ายอ่ะ เออมันแบบจุดจุดแข็งจุดอ่อนมันมันแบบ มันด้านเดียวไปหน่อยเออเนี่ยผมถ้าให้ผมเทียบกับลูวี่เนี่ยผมว่าคันนี้แม่งแจ่มกว่าเยอะให้เทียบกับรถถังหนักแบบนี้นะ แต่ไอ้พวกนี้จะช้ากว่าไงเออ ไอ้เนี้ยไอ้เนี้ยจะไวหน่อยไวขึ้นนิดนึงแต่ผมว่ามันก็ มันไม่ใช่อะไรที่แบบว่าขนาดนั้นเออมันมันไม่ได้ไวถึงขนาดเอาไปไล่ชนคนได้อะไรเงี้ยเออยังไงสุดท้ายเราก็ต้องสู้กับรถถังหนักอยู่ดีอ่ะอ่ะถ้าให้โดยสรุปแล้วก็คือคันนี้ก็ ก็คันอื่นดีกว่านะสำหรับผมนะเออมันสำหรับผมมันผมผมรู้สึกว่ามันไม่ได้ยืดหยุ่นเหมือน Defender อ่ะเออเพราะด้วยความมันตัวใหญ่ไงมันมันเลยแบบว่าเป็นเป้าสายตาได้ง่ายโดนกระสุนได้แบบจากหลายทิศทางอะไรอย่างนี้ ผมรู้สึกว่า Defender มันเล็กกว่าด้วยแหละมันเลยแบบเล่นได้ยืดหยุ่นกว่านะ เอาเป็นว่าประมาณนี้แล้วสำหรับ เอ เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม สี่ สี่สิบเก้า จริงๆมันชื่อว่า เอ เอ็ม เอ็กซ์ เอ็ม สี่ เอ็ม แอล อี สี่สิบเก้า นะเออนั่นแหละแต่ว่าประมาณนี้แล้วกันสำหรับคันนี้ก็ ก็จบแล้วสำหรับการรีวิวก็ตามนั้นเลยว่าโดยสรุปก็เป็นคันที่ ถ้าแบบว่ามีคันอื่นที่แบบว่าเป็น choice ที่ดีกว่าก็เอาคันอื่นแล้วกันเนาะเออมันมี รถถังทองระดับแปดอีกหลายคันที่แบบว่าเราควรจะใฝ่หามาเดี๋ยวเดี๋ยวพูดสรุปอีกสักนิดนึงเรื่องคันนี้เออ มันจะมีคันหนึ่งอะที่จริงๆอะผมแนะนำมากกว่า นี่ อะไรอย่างเงี้ยเนี่ยสกูด้า ที ห้าหก ก็ได้เนี่ยสำหรับผมคันเนี้ยคันเนี้ยเออเนี่ยถ้าเรามีทองไปซื้อคันนี้ดีกว่าเนี่ยผมดูเห็นไหมมันแบบมันทั้งเตี้ยกว่ามุมกดอาจจะไม่ได้เยอะกว่าลบแปดใช่ไหมแต่แบบเห็นไหมดูการป้องกันมันดิมัน มันทรงพลังไงเออมันทรงพลังไงมันทำให้เรายิงได้ยากอะไรอย่างงี้สโกด้าทีเก้าหกเนี้ย ไอทอนวาเก้นนี่เป็นไงวะ โอ้คันนี้ผมบอกเลยคันนี้ก็ดีนะเขาอาจจะ broken เลยเพราะว่าป้อมปืนแม่งแข็งโคตรโคตร แข็งโคตรโคตรอันนี้อันนี้คันนี้ก็ไม่คันนี้ดีเนี่ยเนี่ยคือรถถังหนักมันมี choice ที่ดีกว่าเนี่ยอันนี้ก็ได้ เนี่ยเรามี choice ที่ดีกว่าให้เลือกนะ จะมี choice ที่ดีกว่าดังนั้นก็ อันนี้แล้วแต่แล้วกันเนาะไอผมก็ผมพูดตามแบบเอ่อความคิดของผมนะมันมีถังที่ดีกว่านะเราก็ควรเอาถังที่ดีกว่านะคันนี้มันไม่ได้ดีขนาดนั้นมันเป็นรถถังเก่าอ่ะเออก็ต้องทำเข้าใจหน่อยอ่ะจบแล้วสักคลิปรีวิวนะมันรู้สึกจะนานนิดนึงนะก็ยิงพยายามทำให้สั้นแหละเอาเป็นว่าก็ ทำคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันเนาะแล้วก็ คลิปหน้าจะเป็นคันไหนก็รอติดตามแล้วกันเนาะอาจจะยังไม่จบกับซีรีส์รถถังหนักนะเดี๋ยวจะดูก่อนมีคันไหนต้องทำอีกอาจจะทำ เดี๋ยวอาจจะทำ ที สามสี่หนึ่งเจ็ดเจ็ดหกแล้วกันเนาะที่จริงมันไม่ต่างกับ ที สามสี่หรอกมันแค่มีลายเฉยๆแต่เดี๋ยวจะรีวิวแล้วกันนะเออถ้าแบบว่าแล้วเดี๋ยวเราจะมา มารีวิวรถถังกลางเช่นกันนะเออแต่รถถังกลางนี่เป็นรถถังที่ผมอาจจะไม่ได้ถนัดรีวิวแหละเพราะผมไม่ได้ถนัดรถถังกลางนะแต่ว่าก็จะพูดถึงได้อยู่ตามประสบการณ์ที่เคยเล่นมานะอาจจะแบบว่ามีทิ้งช่วงการเล่นไปบ้างแต่ก็ คือ ผ่านมาหลายปีหลายๆอย่างมันไม่ได้เปลี่ยนขนาดนั้นอ่ะเอออาจจะยังพูดถึงได้อยู่นะเอาเป็นว่าประมาณนี้สำหรับรถถังคันนี้ก็ ก็ขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ใครชอบก็กดไลค์ใครติดตามก็กด subscribe เป็นกำลังใจให้ผมนะแล้วก็สามารถพูดคุยกันได้ใต้คลิปนะส่วนเรื่อง meta หรือไม่ meta นั้น ผมไม่ค่อยให้ความสำคัญอะไรขนาดนั้นนะแต่ meta เป็นสิ่งที่ดี แต่ meta ก็เป็นสิ่งที่ เขาเรียกนะมันมาจากความคิดเห็นส่วนตัวด้วยส่วนหนึ่งนะเออเราอาจจะบอกว่าเห็นด้วยกับหรือไม่เห็นด้วยก็แล้วแต่ละกันเนาะเออประมาณนี้กันเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ ขอจากลาไปเพียงเท่านี้นะครับผมนะแล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมนะสวัสดีก็ไปกินข้าวแล้ว นี่คืออัดมาอาทิตย์นี้คือจะจะหมดอาทิตย์นี้แล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าก็จะมีอีกคลิปหนึ่งแล้วกันเนาะ ก็จะพยายามทำคลิปเรื่อยๆแล้วกันเนาะเออเพื่อเพื่อไปให้คนดูแบบว่าหายเขาเรียกรอนานนะจริงๆอยากทำคลิปรถถังจริงรอ War Thunder Mobile อยู่ผมไม่แน่ใจจะมาเมื่อไหร่ War Thunder Mobile จริงอยากทำคลิป War Thunder Mobile ด้วยเออเพราะผมว่าคงไม่ค่อยมีใครทำเยอะเดี๋ยวไปทำด้วยดีกว่าอยากเล่น ผมก็เบื่อเกมนี้นะผมก็พูดตามตรงเลยว่าที่เรายังเล่นอยู่เพราะว่ามีคนดูอย่างพวกคุณดูยังไงล่ะ เออผมก็จะทำหน่อยแล้วกันเนาะเออ ให้คนดูหายคิดถึง เอาวันนี้ประมาณเท่านี้แล้วกันเจอกันคลิปหน้าสวัสดีก็ ขอบคุณครับที่มารับ ที่มาเอ่อดูคลิปนี้แล้วกันเนาะไปแล้ว บ๊ายบาย